ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ แอบไปดู เด็กๆกัน คลินิกแอบไปดูเด็กๆ นี่ นั่นดูข้างนอกกัน นั่นตัวก็อยู่ตรงนี้ มาชม นี่ผักกะเพรา ผัดกะเพราเนาะ มีมะม่วงด้วยต้นหนึ่งที่เสียบไม้อะนะ เนี่ย เหลือแต่เอาไอ้นี่ออก พักก่อน เหนื่อยเหมือนกันแหละบางทีทำสวนก็เหนื่อย แต่ก็มีความสุขเนาะ นี่ต้น ไผ่ ให้แมวรับประทาน นี่ ว่าน นี่องุ่นของเรา นี่จะเลื้อยแล้วเนี่ย ยังไม่ได้บำรุงอะไรยอดทอดยอดแล้ว แต่ยังไม่ยาว ต้องเอาสารจิบเบอรี่ จิบปะ สารจิบ ทำให้มันยาว นี่ต้นมะขาม กะจะเอาต้นมะขามเป็นหลัก แล้วก็ให้องุ่นเลื้อย นี่ก็มีใบโหระพาอะไรด้วยเนาะ นี่ไง ต้นมะม่วง มะม่วง ขุนสีอะไรนะ มะม่วงมันอะ มะม่วงขุนสีมีเนาะ มะม่วงขุนสี คุ้นๆอยู่ เป็นแบบคล้ายๆมะม่วงเขียวเสวยเลยนะ นี่เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปวางรอบ ต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยเราเอาวางเป็นระดับไป นี่ คนไข้เยอะเลย เพราะว่าไอ้นี่ออกดอก ต้นรักกันออกดอก มันออกมาเรื่อยๆ แต่เรามองไม่ค่อยเห็น ถ้าเราเอาไป รอบพวกนี้นะก็โอเค นี่ต้อยติ่งฝรั่งดอกหุบละตอนเช้า ไม่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวตอนเช้ามีเวลาค่อยถ่าย เนาะ นี่ล่ำซำอังเปา อังเปากระดิกหางละรู้ตัว อังเปาเป็นไร รู้ตัว รู้ตัว <laughs> ไม่กล้าสบตา นี่ล่ำซำ จ้าอี ค่ะ งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี